สวัสดีทุกคนอยู่กับเราสวนยางอีกแล้ว วันนี้ก็มากรีด อีกหนึ่งมีด ก็ปัญหาของคนทั่วไปก็คือ ไปขายให้นายทุน และนายทุนจะติมา ช่วงนี้เขาติตรงที่เขาติเห็นในข่าวนะ แต่พื้นที่เราดีหน่อย พื้นที่เรา รับหมดทุกอย่าง คือจะดีมากๆเลยพื้นที่เรา แต่ราคายางแถวพื้นที่เราจะน้อยที่สุดในประเทศ อืม ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ บาทหรือเปล่า ในขณะที่คนอื่นประมาณ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่เราอาจจะ ยี่สิบ บาทประมาณนั้น เพราะว่าบ้านเราจะราคาห่างกับที่อื่นประมาณ ห้าถึงหก บาท อืม ก็ตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้ออกไปก็ราคายางก็ร่วงเลยครับ ไม่มีการเรียกว่าขึ้น อืม ถึงไปขายให้กับ พ่อค้าเขาบอกว่าโอ้โห ปรับขึ้น กำลังจะปรับขึ้น ไปขายที่ไรก็กำลังจะปรับขึ้น แต่ไม่รู้ว่าขึ้นเมื่อไหร่ อืม ประมาณนั้น ก็ อย่างที่บอก ตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้ออกไปก็ ราคายางร่วงหนัก หนักเลย มันจะวนลูปเข้าไปเมื่อ สิบปีที่แล้วแล้วมั้ง จะสิบห้าบาทอีกหรือเปล่า เราเคยขายมากสุดก็กิโลกรัมละสามสิบหกบาทกับพ่อค้าทั่วไปนะ แต่ไม่เคยเข้ากลุ่ม เดี๋ยวนี้ก็ขายยาก เพราะว่า คิดว่ามีปัญหาแค่ว่าถ้าเอาเปลือกใส่ถ้วย ก็จะมีปัญหา ถ้าเอาขี้ลอกเส้นลอกใส่ถ้วย ก็จะมีปัญหา จะไม่ซื้อกัน ก็ตอนนี้ก็ ไม่ใช่แล้ว เป็นปัญหาที่ว่า หน้ายาง กรีด ทับกัน หมายความว่ากรีดไม่เป็นเวลาหรือเปล่า แล้วก็กรีดไม่เป็นเวลาด้วย แล้วก็ยางมันอ่อน ปัจจัยหลายๆอย่าง คือมันไม่เกี่ยวหรอกครับ ที่ว่ากรีดทับไม่ทับ มันเกี่ยวที่การคนน้ำกรด คนน้ำกรดแข็งมันก็แข็ง มันก็ดูสวยถูกไหม คนน้ำกรดไม่แข็ง มันก็ดูเละ ดู เนื้อไม่สวย อ่า ประมาณนั้น ถ้ารีบขายก็ก้อนเละ ถ้า ถ้าไม่รีบขายทิ้งไว้วันสองวัน มันก็แข็ง ประมาณนั้น แล้วเนื้อยางแต่ละเนื้อยางที่เขาดูว่า มัน กรีดทับหรือว่ากรีดไม่เป็นเวลาเนี่ย โหเขาเก่งมากเลยเนาะ เขาสุดยอดอะ เป็นเหมือนหมอดูหมอเดาอะ ประมาณนั้นเลย อืม เก่งสุดๆ พ่อค้าคนกลางเนี่ย ก็เหมือนไปขายข้าวโพดแล้วครับ ไปวัดความชื้น แต่ก่อนเนาะ ไม่มีที่วัดความชื้นเนาะ ก็ข้าวโพดถึง มึงจะตากแห้งแค่ไหน เอามือไปจับแล้วก็กำไว้เป็น กำ กำข้าวโพดไว้แล้วก็คุย แบบว่าหลอกคุยกับเราอะ คุยประมาณห้านาทีสิบนาทีอะ แล้วไอร้อนจากมือเราอะ มันก็ออกเลย ถูกไหมล่ะ ข้าวโพดมีความความแห้งเวลามันก็จะมีความละอุของมันอยู่ เวลาข้าวโพดที่อยู่ในลานตากแห้งอะ แล้วเหงื่อคนที่ออก ที่ว่าไป วัดเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จับจับโอ้โหข้าวโพดเปียกเนี่ยข้าวโพดชื้น แม่งทุเรศไหม งั้นแหละครับ ความคิดคนประมาณนี้ อันยางพาราก็เหมือนกัน มันวัดอะไรไม่ได้ไงมันก็เลยต้อง มาติมาพูดประมาณนั้นทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ดีหน่อยพื้นที่ของเราไม่เจอปัญหานั้นนะ พื้นที่ของเราซื้อหมดทุกอย่าง สุดยอดไปเลย ดีที่สุดแล้ว ยี่สิบบาทก็สู้ครับผม